เห็นปะ กดบันทึกเลยนะ สาธุอิติปิโสวิเสเส อิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโส อิอิโสตังพุทธปิติอิติปฏิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยถา ปรยันติพรหมา มหาเทวาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ ภาวันตุเมมิเตภวาติพุทธมาอุนโมพุทธายาวิราทโยวิโกนายังวิราหิสาวิรัตถาสีวิรัตถาสา วิระอิทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสาสาวาโหมสัมมริชามิ บัดนี้ขั้นตอนสิทธิ์ฝ่ายเด้อ สาธุสิทธิอุทกังพุทธคุณนั่งธรรมคุณนั่งสังฆคุณนั่งสรณังคัจฉามิน้ำอันนี้เป็นน้ำมนต์ทิพย์พิเศษดับเหตุห่อนโพยพยาธิโลกา ประทานมาให้ผู้ขาสิทธิ์ฝ่ายแก่คนทั้งหลายเพื่ออำนวยอวยชัยให้เป็นสิทธิสิริมงคลดลบันดาลให้สมใจปรารถนาข้าพเจ้าจักสิทธิ์ฝ่ายมนต์นี้ไปทางพ้น ทิศอุดรบอนพญางัวอยู่ให้หมู่เจ้ามีกำลังเทียบเท่าผู้นั้นทพิสัมพุทธัสสะวะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัส สะวันสีสี
มามามา
สิทธิภพรบวรและวิเศษ อดิเลกเต
ป๊าป๊าเนี่ยมานั่งนี้นั่งนี้
โช ชยันตุภวัง ชยมังคลังสีมังคะเล สาตามเพ อาคมคุณบุญบุญแปงแล้วให้ ลูกแก้วออกกินเมืองฤทธิเฮืองตาลงแทนมือเหนียวมัวตั้งแต่มนบ่ยินกูกเสียงคานข้าเลยมานพญาพงส่งข้าวไปหาเจ้าบอกให้พงมันไข่อาทางไปสิเปิดกองเอ็นทางของน้องสองถังกองสีเดินให้ได้ยินกูเอินพี่น้องก้าวขานหาเจ้าอย่ามัวหลับไหลบัดประตูเพิ่นไข่อาบ่ให้สู้ นางฟ้ามาจุงแขนขวัญเจ้าแล่นมาฮอดบ่อนแปลนแปน ขอให้เพิ่นได้ซี้ทางให้อย่าสู่หลง คันมาฮอดหัวไฮ่อย่าไปลี้ป่าคา คันมาฮอดหัวนาอย่าไปลี้ป่าเขา คันมาฮอดหัวเล้าอย่าไปลี้ซ่อนกาย มีลูกหญิงลูกชายและมีหมู่โลนหลานเหลนนั่งรออยู่ทางพี้ หรือผีเฮือนบ่ไขอ้า ทางประตูเปิดป่อง เพิ่นปิดอยู่บ่เนี่ย ผีเฮือนเพิ่นปิดอยู่บ่ บ่ปิดดอกเนาะ คันบ่ปิด ข้าเลยฮ้องเฮียกเอิ้นผีบ้านให้เปิดไข เจ้าอย่าได้สิปิดป่องทางเที่ยว ให้เพิ่นมาเอาขวัญรับบุญในวันนี้ เจ้าบ่าวต่อเจ้าสาวกิจ เจ้าจะหนีไปลี้ทางไกลให้คนซาเด้อ และขวัญเจ้าเอ๋ย เจ้าอย่าหนีไปลี้ทางไกลให้คนซา อยู่ ทางผูกแล้ว บาดนี้ไทยไหมครับ ทางผูกแน่เนาะ เดี๋ยว